งั้นเรามาหาวิธีฆ่าซอมบี้ตัวสุดท้ายกันเถอะ เราจะล่อให้ซอมบี้ขึ้นไปบนสไลด์ลื่นอันนี้นะครับ แล้วพอซอมบี้ขึ้นไป เราจะหนีลงมาในน้ำพอซอมบี้ลงมาในน้ำซอมบี้ก็จะเสียชีวิตและขาดใจตาย ตอนนี้นะครับ เด็กๆสองคนน้องบิงน้องไบร์ทขึ้นไปข้างบนสไลด์ลื่นอันที่สูง ซอมบี้ไปข้างหลังแล้วหนีลงมาบึ้ม เร็วเร็ว ตูมเฮ้ยยังไง โน่นมันตกน้ำแล้ว
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ฮะเด็กๆทำอะไรกันทำอะไรกัน
จะมาเล่นน้ำครับ
เฮ้ย
ใช่จะมา
ทำไมไม่หนี ทำไมไม่วิ่งหนี มีซอมบี้อยู่ในบ้านหลังนี้เร็ววิ่งไปเร็ว เร็วพี่เบสเป็นไงบ้างครับน้องไบร์ทอ่ะเฮ้ยน้องไบร์ทเร็ว
เฮ้ยซอมบี้
เร็วเป็นไงไปเร็วไปไป น้องบิงน้องไบร์ท น้องบิงน้องไบร์ทหูเราจะรอดแล้วใช่ไหมถ้าเรารอดแล้วอะเราไปเรียกแม่กิฟกันไหม เฮ้ยพี่เบสอะไร
หนี ซอมบี้กำลังตามมา
ซอมบี้มาเหรอ นั่นไงซอมบี้ตามมาจริงๆด้วยเร็วน้องบิงน้องไบร์ทรีบหนีเร็ว
ตอนนี้เรามากินน้ำกัน
โห โหตอนนี้เรามาแวะกินน้ำกันก่อนโหพี่เบสเริ่มเหนื่อยเหรอ โหหนีซอมบี้มาทั้งคืนอ่ะเร็วกินน้ำเร็วเป็นไงครับบิง
เจ้าซอมบี้อ่ะ
ซอมบี้อ่ะอยู่แถวๆนี้แหละเราต้องมองให้ดีนะเดี๋ยวก็นะพี่เบสครับ
ครับ
ตอนเนี้ย เราหนีซอมบี้มาอยู่ที่แถวๆสวนน้ำอ่ะแล้วถ้าเราลงน้ำซอมบี้มันตามเราลงน้ำได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ซอมบี้ลงน้ำได้ไหม
ไม่ได้
ซอมบี้น่าจะลงน้ำไม่ได้นะ
ซอม
ใช่ไหม
บี้น่าจะแพ้น้ำอ่ะซอมบี้ชั้นเนี้ย
งั้นถ้ามีซอมบี้มาใกล้ๆตัวเราเรากระโดดน้ำเลยนะโอเคไหม บิงถ้าซอมบี้มาใกล้ๆหนูหนูโดดน้ำเลยนะเพราะว่าหนูมีชูชีพแล้ว ไบร์ท โอเคไหมลูกเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
น้องไบร์ทซอมบี้ตามมาเร็วลงน้ำเร็วที่พ่อบอกอะเร็วไปโหน้องไบร์ทไปแล้ว น้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ท โหเรารอดแล้วไบร์ทเร็วกลับ น้องไบร์ทมาได้ไหม โหตามมาข้างหลังเร็วเร็วไปเร็วไป โอเค มาเรามานั่งพักตรงนี้ก่อน โอ้เมื่อกี้เนี้ยน้องไบร์ทอ่ะเสี่ยวไหม เดินลงลุยน้ำใช่ไหม เกือบโดนซอมบี้จับแล้วดีนะไบร์ทกล้าลงน้ำก็เลยรอด เรานั่งพักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพ่อแบงค์อ่ะจะไปเตรียมของพ่อแบงค์คิดว่าเราควรจะลงเรือเป็ดเลย ลงเรือเป็ด ซอมบี้ไม่กล้าลงเรือหรอกนี่ไงเป็ดอยู่นั่น โอ้ตอนนี้เรามีเรือเยอะมากเราจะลงลำไหนดี
จะลงมาไปลื่น
เรือสไลด์ลื่นมีเหรอ
ใช่
น้องบีน้องไบร์ทลงไปก่อนเลยลูกเร็ว ลงไปนั่งเลยนะนั่งตรงที่ร่มๆข้างหน้านะลูก โอเคเก่งมาก พ่อช่วย ตอนนี้กำลังขึ้นเรือปั่นออกไปแล้วโอ้ตอนนี้นะครับเราขึ้นเรือถีบมาแล้ว น้องบีน้องไบร์ทตอนนี้นะครับเราหนีลงมาอยู่บนเรือถีบแล้วเรารอดแล้วไม่มีซอมบี้ตัวไหนวิ่งตามเราลงมาได้โหดีนะที่เรามีเรือลำนี้อยู่เรือลำนี้เป็นเรือสไลด์ลื่นด้วยนะนี่ เราสามารถเล่น
ใครจะสบายก่อน
สไลด์ลื่นได้ด้วย
ไปอยากสบายอ่ะ
เราอยากสไลด์ลื่นเลยเหรอ
สบายจะไปยังไงอ่ะ
โหตอนนี้เรารอดแล้วนะครับเราก็เลยจะมาสไลด์ลื่นกันอยู่ตรงนี้พี่ไบร์ทขึ้นแล้วอุ้ยเรือสไลด์ลื่นของเราตอนนี้น้องไบร์ทจะสไลด์ลื่นแล้วนะครับ1 2 3เก่งมากไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเก็บให้เก่งมาก น้องไบร์ทสไลด์ลื่นได้
มาครับตอนนี้ครับผมจะสไลเดอร์แล้ว
พี่เบสจะลงเรือสไลด์ลื่นแล้วใช่ไหม 1 2 3โอ้พี่เบสลงไปแล้ว
ใช่
<laughs> เร็วว่ายน้ำกลับมาหาเรือหน่อย เรือสไลด์ลื่นลำนี้ดีมากๆปั่นได้ด้วยแล้วก็เล่นได้ด้วย มาขึ้นมา ขึ้นได้ไหมพี่เบส เรือสไลด์ลื่นเรามีทางขึ้นด้วย
โอ้โห
โหน่าจะขึ้นยากพอสมควร
มันไม่ยาวอ่ะ
มันไม่ยาวเหรอ
มันจับปลามา
เหมือนจับปลาขึ้นมาเลยอ่ะตอนนี้พี่เบสขึ้นเรือมาได้แล้วเรือสไลด์ลื่นลำนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เลย
สนุกครับ
สนุกไหม
ดีมาก
ผมขอนั่งกับพี่เบส
ขอแนะนำเรือลำนี้นะครับผมแนะนำเรือลำนี้เลย
เพราะว่าเรือลำนี้มันสามารถถีบเล่นได้แล้วก็สไลด์ลื่นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ดี
แต่น้องไบร์ทจะไปเล่นสระน้ำเด็กแล้ว
ไปเราน่าจะไปดูตรงสระน้ำเด็กกันไหมว่ามีซอมบี้หรือเปล่า
น้องไบร์ท ใช่
ไปเราขึ้นฝั่งกัน ฮะน้องบิงน้องไบร์ทซอมบี้ตามพ่อแบงค์มาไปเร็วหนีเร็ว เอามาเร็วเด็กๆเร็วหนีลงมาอยู่ในนี้ดีกว่าเร็วเรารีบหนีมาอยู่ในนี้ ไปเร็วเร็วตามมาป้าเวสเร็วเร็วมันไม่ตามมาแล้วเรารีบขึ้นบันไดเลื่อนกันดีกว่าซอมบี้ตามเรามาไม่หยุดหย่อนเลยอะ ตอนนี้เราหนีขึ้นมาอยู่ข้างบนสไลด์ลื่นแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสวนน้ำซอมบี้น่าจะไม่กล้าลงมาในน้ำเด็กๆสไลด์ลื่นเลยมาสไลด์ลื่นมาลงมาในน้ำเลย โอเค เก่งมาก อีกคนนึงคนนึง <laughs> โอเค เฮ้ยพี่เบสติดไง
เตรียม
<laughs> ตอนนี้ในอาณาจักรนี้ไม่มีซอมบี้ตัวไหนกล้าเข้ามา พี่เบสจะไปไหนครับไม่กลัวเหรอ
พ่อหนูหิวแล้วอ่ะ
ฮะ หิวน้ำเหรอ
ใช่หิว
น้องบิงหิวข้าวเหรอลูก พี่เบสอ่ะพี่เบสง่วงนอนแล้วเหรอ โหตอนนี้น้องๆเริ่มเพลียกันแล้วหนีซอมบี้มาหลายวันพ่อแบงค์ว่าเราขึ้นฝั่งกันไหมเราออกจากที่นี่กันก่อน
ออกจากที่นี่เราก็จะไปเจอซอมบี้อะสิ
แต่ว่า อาแบงค์มีอีกที่หนึ่งเป็นสวนน้ำสำหรับผู้ใหญ่อ่ะเราน่าจะหนีไปอยู่ตรงนั้นได้
ผม
ไปไหม
ไป
ไปไหม
ไป
ไปกันไหมตรงนู้นมีของกินด้วย ไปเราไปกัน โอเคครับตอนนี้เราเจอซอมบี้ตัวบอสแล้วน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้อะเกมนี้ก็จะจบเราต้องล่อซอมบี้ให้ลงน้ำไปตรงสวนน้ำเร็ววิ่งไป
วิ่งไหน ไหนไหน
นั่นไงนั่นไงเดินตามพวกเรามาแล้วเร็ว มันตามเรามาเร็ว เร็วเราต้องรีบหนีลงน้ำกันโอ้โหพี่เบสลงมาแล้วไบร์ทลงมาเร็วเราต้องรีบหนีไบร์ทลงมาแล้วหนึ่งบิงบิงลงได้เปล่าเราไปช่วยน้องบิงกันไหม อุ๊บอุ๊บเร็วบิงบิงเร็วพี่ไบร์ทช่วยหน่อยมันตามมาเร็วเร็วไปอยู่ข้างหลังพ่อ นู่นไงเดินตามเรามานะ ตัวใหญ่มากๆพี่เบสเร็วๆมันตามเรามาแล้วอึ๊บเร็วพี่เบส
ไปเร็ว
น้องบิงน้องไบร์ทมาด้วยอึ๊บ มาหาพ่อตรงนี้เร็ว มาหาพ่อตรงนี้ เร็ว ลงน้ำ ลงน้ำบิงเราต้องรีบหนีลงน้ำ
ไม่เย็น
เรามาตรงร่มๆเร็ว ตรงนี้เราน่าจะรอดแล้ว งั้นเรามาหาวิธีฆ่าซอมบี้ตัวสุดท้ายกันเถอะ โอเคไหม ไปเราจะล่อให้ซอมบี้ขึ้นไปบนสไลด์ลื่นอันนี้นะครับแล้วพอซอมบี้ขึ้นไปเราจะหนีลงมาในน้ำพอซอมบี้ลงมาในน้ำซอมบี้ก็จะเสียชีวิตและขาดใจตายส่วนพวกเราก็จะได้รอดมาบิงมา เราจะล่อซอมบี้ให้ขึ้นไปบนสไลด์ลื่นนะครับนี่สไลด์ลื่นอันนี้เลยนู่นน้องไบร์ทขึ้นไปแล้ว บิงเร็ว เราขึ้นไปข้างบน ล่อซอมบี้ขึ้นไป ตอนนี้นะครับเด็กๆสองคนน้องบิงน้องไบร์ทขึ้นไปข้างบนสไลด์ลื่นอันที่สูง น้องไบร์ทถ้าซอมบี้ตามขึ้นไปน้องไบร์ทรีบรีบสไลด์ลื่นเลยนะโอเคตอนนี้น้องบีน้องไบร์ทขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะครับซอมบี้ไปข้างหลังแล้วหนีลงมาบึ้ม เก่งมากน้องบิงพร้อมไหม น้องบิงพร้อมไหมเอามือปิดจมูกไว้ เร็วซอมบี้ไปข้างหลังเร็ว
ใช่มือปิดจมูกนั่นแหละนั่นแหละ
เร็ว เร็ว เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับเสี่ยวไหมเหลือพี่เบสอีกคนนึงเหรอเราเรียกพี่เบสเร็วพี่เบส
พี่เบสู้สู้หนี
พี่เบสเร็ว
วิ่งเลยล้างหนู
พี่เบส พี่เบสเร็วพี่เบสพี่เบสลงมาเร็ว เร็วพี่เบส ตอนนี้เรา มาหลบอยู่ตรงลูกบอลการเดียนนะครับ
กระเดียน
ลูกบอลการเดียนเฮ้ยยังไง โน่นมันตกน้ำแล้ว
ตกน้ำพี่พงตกน้ำไปแล้ว
ซอมบี้ตัวบอสตายแล้วนุ่นเห็นเปล่าเพื่อนๆ เมื่อกี้มันสไลด์ลื่นลงมาแล้วก็ตกน้ำไปแล้ว
ใช่
นั่นไงตกน้ำจริงๆด้วย โอเค งั้นสำหรับคลิปหนีซอมบี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆ
เพราะว่าตัวบอสตายแล้ว
ตัวบอสตายแล้วงั้นฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องวิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย